สองสามพรรคประชาชนสู้สู้พรรคประชาชนสู้สู้พรรคประชาชนสู้สู้เย้
โอเคเนาะก็ tag team กันนะครับ
ผับสู่ สี่สิบ ปีนะครับพี่น้องทุกท่านครับฝากเบอร์สองด้วยนะครับผมประสิทธิ์เจตทรงธรรมนะครับผู้สมัครนายกเทศมนตรีเบอร์สองพรรคประชาชนพร้อมด้วยผู้สมัครสทนะครับพรรคประชาชนเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองนะครับเชิญชวนพี่น้องเชิญชวนพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ทุกท่านนะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับซึ่งตรงกับวันเลือกตั้งตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับขอทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์นะครับเลือกคนดีนะครับเลือกคนดีมาบริหารเงินของพวกเราเงินภาษีของพวกเราจำนวน ห้าพัน ล้านบาทนะครับในหนึ่งวาระของเทศบาล สี่ ปีนะครับเลือกคนดีที่ไม่ซื้อเสียงนะเฮียนะมาบริหารเทศบาลเพื่อมาพัฒนาเทศบาลของเรานะครับพรรคประชาชนมีนโยบายติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับในหมู่บ้านทวีทองห้าของเรานะครับมีนโยบายสร้างศูนย์ฟอกไตเพื่อดูแลผู้ป่วยโรคไต มีนโยบายให้บริการรถดูดซ่วมนะครับส้วมเต็มนั้นเป็นทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะครับปัจจุบันนี้ส้วมของพี่น้องเต็มไปใช้รถข้างนอกนะครับมาดูดเสียค่าใช้จ่ายเยอะแถมยังดูดแต่น้ำนะครับกากก็ไม่ได้ดูดให้พวกเรานะครับพรรคประชาชนเข้าใจนะครับเห็นถึงความทุกข์ของพี่น้องทุกท่านนะครับพรรคประชาชนขอโอกาสพี่น้องทุกคนนะครับให้มีโอกาสเข้าไปบริหารเทศบาลตำบลบางเมืองของเรานะครับเทศบาลตำบลบางเมืองของเราจะได้นำนโยบายเหล่านี้นะครับมาทำให้เป็นรูปธรรมกล้องวงจรปิดนะครับในนิติบุคคลเอื้ออาทรแห่งนี้นะครับกล้องวงจรปิดในถนนสายสำคัญสำคัญนะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสทนะครับของเทศบาลตำบลบางเมืองของเรานะครับขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ วิ่ง เลนปั่นจักรยาน กิจกรรมลานแอโรบิกและกิจ
ดร.บัต เขตทรงธรรมพรรคประชาชนจำชื่อไว้หน่อยนะ บางเมืองเราจะพัฒนาก้าวหน้าเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี
ถึงเวลาเปลี่ยนเทศบาลตำบลบางเมืองเปลี่ยนเป็นพรรคประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชนสร้างประเทศไทยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเลือกดอกเตอร์ประสิทธิ์เจตทรงธรรมเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเป็นนายกเทศบาลตำบลบางเมืองดูแลทุกคนทั่วถึงเท่าเทียมทุกชุมชนเลือกดอกเตอร์ประสิทธิ์เจตทรงธรรมเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง พรรคประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนสร้างประเทศไทยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนชาวบางเมืองทุกคน
บางเมืองเราจะมีสุขล้ำเลือกประสิทธิ์เจตทรงธรรม พรรคประชาชน
เลือกดอกเตอร์ประสิทธิ์เจตทรงธรรมเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเมืองทั้งสองเขตยกทีม เขตหนึ่ง เบอร์เจ็ดบอสภานุมาตรวิกินิยธนี เบอร์แปดนนท์สุภานนท์ทวีธนเสถียร เบอร์เก้า บอส ภัทรสกุลรุจินันท์เบอร์สิบ อาชวินอาชวินโภคชัชวาน เบอร์สิบเอ็ด รณพีรณพีมีลายเบอร์สิบสองโอศิรประภาศิวพิมสอน
สุขล้ำเลือกประสิทธิ์เจตทรงธรรม พรรคประชาชน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลบางเมืองที่เคารพรักทุกท่านกับผมนายประสิทธิ์เจตทรงธรรมผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเมืองพรรคประชาชน มีนโยบายที่จะพัฒนาเทศบาลตำบลบางเมืองของเรา เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางเมืองทุกท่านนะครับ ได้อยู่ดีมีสุขด้วยนโยบายจากพรรคประชาชน สร้างเทศบาลโปร่งใส ตรวจสอบได้ จัดให้มีการถ่ายทอดการประชุมสภาเทศบาล เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับฟัง ว่าตัวแทนของท่านนั้นที่เข้าไปในสภานั้นได้นำเสนอปัญหาความเดือดร้อนต่างๆของท่านเข้าไปประชุมหารือในสภาเทศบาลกันอย่างไรบ้าง ให้มีลานกีฬาทุกชุมชน พื้นที่ว่างเปล่า ในชุมชนของเรานั้น จะต้องได้รับการพัฒนา เพื่อสร้างเป็นลานกีฬาให้ลูกหลานของเรา มีสถานที่ออกกำลังกาย พ่อแม่พี่น้องครับ ลูกหลานของเรา ที่ว่างเว้นจากภารกิจในการเรียนหนังสือนั้น จะมีสนามเด็กเล่นในชุมชนของเรา สนามเด็กเล่นนี้ นะครับ มาจากพื้นที่ส่วนกลางของแต่ละชุมชน หรือพื้นที่ของเอกชนที่ยินดีจะเข้าร่วมโครงการกับเทศบาล เพื่อพัฒนาเป็นลานกีฬา ให้พี่น้องชุมชนของเราทุกเพศวัยมาออกกำลังกายร่วมกัน จัดให้มีรถพยาบาลฉุกเฉิน รับส่งผู้ป่วยในชุมชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดร.ประสิทธิ์ เขตทรงธรรมฝากพี่น้องจดจำขอย้ำอีกที บางเมืองเราจะได้คนดีเลือกประสิทธิ์คนนี้เป็นนายกเทศบาล
มีนโยบายเปลี่ยนหลอดไฟส่องสว่างตามท้องถนน เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี เพื่อเพิ่มความสว่างให้กับพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมาอย่างปลอดภัย จากปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านประสบอยู่ว่า ตามท้องถนนหรือบริเวณในชุมชนของท่านนั้น ความสว่างไม่เพียงพอ มักจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ หรือ มีโจรผู้ร้ายมาฉกชิงวิ่งราว การเพิ่มแสงสว่างให้กับท้องถนนและบริเวณชุมชนนั้น จึงมีความจำเป็นและเป็นนโยบายเร่งด่วนของพรรคประชาชนของเรา การจัดให้มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ เพื่อเป็นปอดให้กับพี่น้องชาวเทศบาลบางเมืองของเรา เนื่องจากเทศบาลบางเมืองนั้นเป็นเทศบาลขนาดใหญ่ มีพ่อแม่พี่น้องอยู่กันอย่างหนาแน่น สวนสาธารณะจึงมีความจำเป็น ในสวนสาธารณะขนาดใหญ่นี้จะประกอบไปด้วยสนามกีฬาต่างๆ เช่นสนามฟุตซอล สนามแบดมินตัน สนามวอลเลย์บอล สนามเซปักตะกร้อ สนามบาสเกตบอล โรงยิมเนเซียม เครื่องออกกำลังกาย สวนน้ำ ลู่วิ่ง เลนปั่นจักรยาน กิจกรรมลานแอโรบิก และกิจกรรมดนตรีในสวน รวมทั้งการจัด night market ต่างๆ ในสวนสาธารณะขนาดใหญ่แห่งนี้ มีนโยบายที่จะสร้างศูนย์ฟอกไตเทียม ในเขตเทศบาลบางเมืองเพื่อบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ซึ่งในปัจจุบันนี้พ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุป่วยเป็นโรคไตกันเป็นจำนวนมาก พรรคประชาชนของเราจึงมีนโยบายที่จะสร้างศูนย์ฟอกไตเทียม เพื่อบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ป่วยเป็นโรคไต
มีความสามารถมากประสบการณ์ประวัติการทำงานผ่านมามากมี จะดูแลใส่ใจน้องพี่ ให้ทั่วถึงเท่าเทียมทุกคน
นโยบายการจัดทำประปาหัวแดงทุกชุมชน เนื่องจากปัญหาด้านไฟไหม้หรือเพลิงไหม้ในชุมชนต่างๆ ซึ่งในชุมชนของเรานั้นมีถนนหนทางที่เข้าค่อนข้างจะคับแคบ รถดับเพลิงขนาดใหญ่นั้นไม่สามารถที่จะวิ่งเข้ามาได้ การสร้างจุดประปาหัวแดงในชุมชนนั้น